สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mrs wisa นะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมตลาดนัดมือสองนะคะทุกคน ก็ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เราก็มาตั้งตลาด มาตั้งร้านกันที่กลางตลาดนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ ตลาดนี้เป็นตัวตำบลนะคะ ก็จะมีต้นไม้ดอกไม้เนาะ อันนี้ร้านข้างๆนะคะ จะมีดอกไม้ขายนะคะ ของก็เอามาได้เท่าที่เอามาได้นะคะ เพราะว่ามันมีแค่2ล็อกเนาะที่เขาจัดสรรให้เนาะ ค่าเช่านะคะอยู่ที่ 25 ปอนด์นะคะ ต่อ2ล็อกเนาะ เขาก็จะทำเป็นล็อกเป็น ร้านขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วก็จะมีร่มให้นะคะ นี่นะคะ คนก็เริ่มซาแล้วนะคะ คน ก็กิ๊กช่วงที่กิ๊กถ่ายก็สายๆแล้วนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นขายพวก เซรามิกพวกตุ๊กตานะคะ ก็จะเป็นขายเครื่องเงินขายทอง เหมือนกันนะคะสำหรับร้านนี้เนาะ กิ๊กก็ถ่าย ให้ดูไม่หมดนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะเขาไม่ค่อยให้ถ่ายนะคะ อันนี้จะเป็นสร้อยเงินเนาะ สร้อยเส้นนี้สวยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสำหรับคนยิวนะคะ ส่วนเหรียญนี่เป็นเหรียญ2ปอนด์นะคะ เราใช้ซื้อได้นะคะ ซื้อของได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเหรียญที่แบบเหมือนประเทศไทยนะคะ ที่เขาทำมาแบบ วันสำคัญนะคะ เราก็มาขายเพิ่มกำไรไปอีก ปอนด์หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญ2ปอนด์นะ เราก็มาขาย3ปอนด์ อันนี้เป็นเข็มกลัด ของในนี้ก็จะเป็นพวกเหรียญพวกมีดนะคะ เป็นเงินเป็นแหวนเป็น ข้อมือสร้อยคอนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ของก็ไม่ได้จัดเรียงนะคะ ทุกคนดูรกไปหมดนะคะ เพราะว่าบางทีแบบ เราย้ายขนของอย่างนี้เนาะก็ไม่ได้จัดแล้วก็เวลาลูกค้ามาซื้อของนะคะ เราก็ พอเขามาขายนะคะเราก็พอเราซื้อเสร็จแล้วก็ใส่ตู้เอาไว้เลยนะคะ ก็ไม่ได้จัดเรียงเนาะ บางครั้งมีเวลาก็อยากจะจัดเรียงนะคะ แต่ว่ามันเยอะเกินนะคะ ร้านอื่นก็มีขายนะคะ เขาก็จะขายพวกของมือสองเช่นกันนะคะ ของกินก็จะมีเป็นพวกแซนด์วิชนะคะ พวกมันฝรั่งอบเนยอะไรอย่างนี้เนาะ ของกินไม่มีผัดกะเพราเหมือนบ้านเรานะคะ กิ๊กนี่ต้องเดินกลับบ้านไปต้มมาม่ากินนะคะ ก็จะพาเดินดูได้นิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าถ่ายที่ร้านเขาไม่ได้เนาะ ตลาดก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดินเข้าไปฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านต่างๆนะคะ ขายพวกของใช้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิ๊กด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งให้กิ๊กด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กิ๊กนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ